สวัสดีครับวันนี้วันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าห้าเก้า ลูกค้ามาติดกับขโมย Click i ตัว แอล อี ดี นะครับ ตัว แอล อี ดี จะเป็นล้อแม็กนะครับ แล้วก็ ตรงไฟหน้าตรงนี้จะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ จะไม่มีหลอดไฟ อ่ะ จะมีตรงนี้นะครับ สังเกตได้ง่าย แอล อี ดี อ่ะ เดี๋ยวเรากดรีโมทให้ดูนะครับ กดล็อกสองครั้ง ใครโดนรถ ไม่ร้องนะครับ ไม่รบกวนชาวบ้าน อันนี้ไมล์รถอยู่ที่ ถ้าสมมุติมีคนมาแทงนะครับ บิดปุ๊บ รถ อันนี้ไมล์รถอยู่ที่ สิบหกกิโลนะครับ เพิ่งออกนะ ถ้าสมมุติลืมล็อกรถ เราเห็นพอดีนะครับ มีคนมาขโมยรถเรานะครับ กดปุ่มคลายล็อก รถดับเลย วันนี้น้องจากมชมาติดอีกคันเนาะ ราคา พันสามร้อย นะครับ ร้านมีสามสาขา มี ห้วยขวาง สมุทรปราการ แล้วก็เชียงใหม่นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ โอเคครับครับ